ขอบคุณค่ะ
ไปนะคะ ไปเลยไปเลย
เอาเลยครับ
เอาวันนี้เป็นการแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์นิชคุณพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นิดนึงครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่สนุกสนานครับ
ฉลุยแตะขอบฟ้าครับ
เนื้อเรื่องเป็น
เนื้อเรื่อง
เอ่อก็จะคล้ายๆอันเก่านิดนึงครับซึ่งเกี่ยวกับการเอ่อให้แรงบันดาลใจกับคน
เอาไปหาแรงบันดาลใจ
ครับผมก็เหมือนกับบอกว่าเอ่อตองกระโต้
ครับ
เอ่อไปหามาหาไอดอล
อ่า
ที่เป็นผมที่เกาหลีนะครับก็จะไปตามฝันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ เป็นไอดอลยุคนี้ต้องเป็นที่นิชคุณคนเดียว เราก็เลยมาหาเขาที่เกาหลี ซึ่งตอนแรกก็จีบหญิงแข่งกันนะครับจีบหญิงจีบใบเตย แต่ว่าแฟนใบเตยเนี่ยคือปออนบปออนบในเรื่องเล่นเป็นซุปตาร์เมืองไทยครับ
เล่าหมดเลย
เออ
ไม่ต้องดูแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะ
ตอบโจทย์ character เรายังไงบ้าง
เอ่อเป็นตัวผมเองนะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่แต่อีกฉากหนึ่งที่อาจจะพลิก character นิดนึงก็ต้องลองดูกันไป
เป็นความลับบางอันเนาะบางอันเป็นความลับ
สนุกสนานครับก็คือจริงๆตอนแรกจริงๆผมก็ไม่รู้จักดาราไทยมากมายเท่าไหร่นะแต่ก็ไปเจอกันแล้วก็น้องๆต้องเรียกว่าน้องๆหรือเปล่าเนี่ย
น้อง
น้องๆครับน้องๆแก่แล้วน้องๆก็น้องๆก็ชวนเล่นชวนคุยดี
ทำไมถึงใจอ่อนมาร่วมงานครั้งนี้คะ
เออเพราะว่าพี่อังเคิล
แล้วเราปักตะไคร้ใช้คาถาสวดมนต์สวดมนต์
ผมว่าผมว่าเป็นเป็นโปรเจกต์ที่ดีครับผมแล้วก็พี่อังเคิลเขาก็บินมาหาผมเองเลยผมก็
ไปนั่งเฝ้าหน้าบ้านอยู่หลายวันเลย
ใช่ครับ
อุตส่าห์วาดรูป
ใช่
วาดรูปวันเกิดให้
ข้าวส่งน้ำ
ไม่นานเลยครับ
กลับมาร่วมงานกับเมืองไทยครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้างเหมือนเดิมไหมความรู้สึก
รู้สึกเหมือนเดิมก็แฟนๆก็หนาแน่นแล้วก็ให้เอ่อความรักยังสนับสนุนเหมือนเดิมครับผมก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาบ้านอีกทีนึง
เมื่อกี้เราร่วมงานกับซุปไทย
ครับโอ้ผมดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยพี่ก็แบบก่อนที่จะเจอนิชคุณเนี่ยก็ซ้อมเพราะว่าไม่อยากให้เขาเทคเพราะเราอะเราก็เลยแบบซ้อมกันเต็มที่ทั้งสามคนเนี่ยใบเตยเป็นไงบ้างกับพี่นิชคุณ
ตื่นเต้นมากค่ะพี่นิชคุณน่ารักมาก
เจสซี่เจสซี่
ครับผม
เป็นไงบ้าง
เป็นกันเองมากครับผมครับตื่นเต้นครับ
เกาหลีด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
จะเห็นเดี๋ยวจะเห็นเห็นตอนตอนที่นิชคุณกำลัง acting อยู่เล่นอยู่ในบท เห็นสองสองคนที่ไม่ได้เล่นเลยนั่งมองเพลินเลย ลืม
ลืมลืม
ลืมเล่น
คือเวลาดูพี่นิชคุณเล่นอ่ะเราสองคนก็จะเพลินพี่
ลืม
กับเจสซี่พยายามจ้องเลยอยากดูดแบบซึมซับความหล่อมา เลยผมว่า
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
จะได้ไหมดูหน้า
ปอละคะปอละคะร่วมงานกับนิชคุณด้วยเป็นไงบ้าง
ตอนถ่ายไม่ได้เจอไม่ได้เจอครับ
วันนี้เจอครั้งแรกครับผม
เป็นยังไงบ้างวันนี้
หน้าใกล้ๆกับผม
พอกันครับ
สอนท่าเต้นไหมสอนท่าเต้นพี่นิชคุณไหมคะ
ไม่ได้สอนเลยครับผมแต่ว่าพี่นิชคุณเขาเต้นเก่งอยู่แล้ว
เนี่ยเขาเขามีท่าเต้น เขามีท่าเต้นแบบใส่เอวใส่เอวคนเนี้ย
เหมือนกันป่ะ
เออ
เออ
เออสูสูสีเลย
โอเค
นิชคุณรู้สึกไงบ้างคะที่หลายคนแบบ
จับตามอง
จับมาการร่วมงานกับเราอะไรอย่างเงี้ย
เออรู้สึกดีครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนเต็มที่กับงานเพราะว่าผมก็เต็มที่กับงานเหมือนกันแล้วก็พอมาเข้าฉากด้วยกันแล้วก็ทุกคนก็สนุกสนานกันไปไม่ได้เหมือนกับแบบเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เหมือนกับว่าเออผมเป็นซุปเปอร์สตาร์หรือว่าอะไรคือแบบทุกคนเวลาเข้าฉากก็สนุกสนานกันดี
หลังจากนี้จะมีผลงานไทยตามมาอีกเรื่อยๆไหม
เออน่าจะมีอะไรบ้างนิดหน่อยก็อยากให้ก็ต้องรอดูกันไป
อยากเป็นแขกเป็นรับเชิญแล้วจะมีแบบเต็มตัวบ้างไหมคะหนัง
เอ่อต้องรอเช็คตาราง นิดนึงมีครับมีติดต่อมาเยอะแต่ว่าก็ยุ่งทางเกาหลีแล้วญี่ปุ่นก็เลยยังไม่มีเวลาครับ
ถามถึงเรื่องงานอัลบั้มนิดนึงครับ ทู พี เอ็ม ใกล้จะออกหรือยังคะ
เอ่อ ทู พี เอ็ม น่าจะออกประมาณเดือนมิถุนายนนะครับก็น่าจะต้นเดือนมิถุนายนก็ออกมาก็ตอนนี้กำลังอัดเพลงกันอยู่ครับ
แตกต่างจาก
ก่อนๆยังไง
อืมอันนี้เป็นความลับดีกว่า เป็นความลับดีกว่า
ตอนนี้ยังขาดเหลือตรงไหนบ้างคะ
เออยังเหลืออัดเหลืออัดอีกสักเพลงสองเพลงแล้วก็ต้องถ่ายมิวสิกวิดีโออะไรอย่างเงี้ยครับ
คือมิถุนาคือปล่อยไปเต็มเป็นอัลบั้มเลยหรือซิงเกิลครับ
เป็นอ่าน่าจะเป็นอัลบั้มเต็มครับ
จะมีคอนเสิร์ตอะไรให้แฟน
world tour อะไร
ต้องรอดูกันไปก่อนเป็นความลับครับความลับ
แต่ว่ามิถุนาก็เรื่องนี้ก็เข้าฉายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็เป๊ะพอดีอะไรนะ
จะมีไปฉายเกาหลีไหมครับ
ไปไหมครับ
ไปครับด้วยเราหวังว่าไปทั่วเลยทั้งเอเชียทั้งโลกเลยเพราะ ซี เจ ไปที่จีนแล้วก็นิชคุณมีชื่อเสียงที่นั่นโอ้จะพาหนังเรื่องนี้ไปทั้งเราทุกคนไปหมดเลยไปจีนไปเลยไปหมดเลยเราเกาะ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 หางนิชคุณ อุ้ยมีหางด้วย
พี่คุณคะวันนี้จะบินกลับแล้วอยากให้ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
เอออยากให้แฟนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับทานข้าวให้ตรงเวลาสามมื้อ แล้วก็อย่า
ฝากภาพ ยนตร์
อย่าหักโหมดู YouTube มากเกินไป แล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับฉลุยแตะขอบฟ้าเพราะว่า ทุกคนที่มีความหวังเนี่ยมีความฝันเนี่ย ต้องการแรงบันดาลใจแล้วก็หนังเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับทุกคนครับฝากด้วยครับสี่มิถุนายนนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับแป๊บนึงแป๊บส่งมา Thank you เด็กๆ insert รวมแป๊บนึงนะคะ ได้ได้ ได้ค่ะพี่ขอบ มองตรงนิดนึงครับมองทีวีมองตรงลูก
ไล่ไล่เลยนะไล่ไล่ ไล่เลย
มองตรงทีวีอย่างเดียวเลยครับไล่ไล่ไล่
ไล่เลยไล่เลย
ซ้ายขวา ค่อยๆนะ
เรื่อย
ก้าว
นี่นะครับนี่นะครับหนึ่งสองสาม กลางครับกลาง
กลาง
บนล่างบนล่างครับ
ล่างเลย
อ่าไปทางขวานิดนึง
อันนี้นะคะนี่จะคุณก็ทางนี้ด้วยนะคะ
กล้องนี้ด้วยนะ
คุณฝั่งนี้ด้วยครับคุณครับโอเคครับ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลข้างล่างด้วยนะ
กลางอีกทีนึงกลางอีกทีนึงครับ
อากาศทีวีครับทีวี
ไม่พร้อมกัน
ครับ
ขอเฮสักทีได้ไหม ติดเฟรม
ขอซ้ายอีกรอบนึงครับ
พี่จอย
กล้องนี้ด้วยนะคะทุกคนพี่คุณพี่คุณพี่ปอ กล้องนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่คุณ
ให้ให้กล้องพี่ป๊อปก่อนนะ
พี่คุณครับ
ไม่ลมอ่ะ
นี่จะคุณฝั่งนี้ด้วยลูก ขอฝั่งนี้ด้วยนะคะนี่คุณฝั่งนี้ครับขอบคุณครับ น้องคุณครับน้องคุณ
ปล่อยนะครับปล่อยตัวนะ
คุณน้องฝั่งก็มีหน่อย
ไปปล่อยตัวน้องแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เราดีไหมครับ คุณคุณกล้องนี้หน่อยคุณ
คนคนคน